ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาเรียนรู้ร่วมกัน เกี่ยวกับ แง่มุม หรือ ข้อปฏิบัติที่พระองค์ได้ตรัสแสดงแก่พุทธบริษัททั้งหลาย กรรมฐานที่พระองค์ได้ตรัสแสดงแก่พุทธบริษัท ก็เป็นกรรมฐานที่เหมาะควรแก่อัธยาศัยของสัตว์ในคราวนั้นๆถ้าหากว่าเราอยู่ใน กระแสพระญาณของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงทราบว่าอัธยาศัยที่เราสั่งสมไว้ เหมาะควรแก่การแสดงธรรมอะไรโปรด หรือเหมาะควรแก่การรับธรรมเทศนาอะไร นั้นการที่พระองค์ได้ตรัสแสดงหมวดธรรมแต่ละหมวด ก็เพื่อประโยชน์แก่การประพฤติปฏิบัติของเหล่าสัตว์ผู้มีอัธยาศัย เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ที่ปรากฏ โดยพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม ก็ถือว่าเราได้มีโอกาส เปิด ให้จิตใจของเราได้คุ้นชินคุ้นเคยกับคำสอนที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ เราก็เป็นผู้หนึ่งที่จะนำตนเองให้ออกจากทุกข์ ซึ่งการที่จะออกจากทุกข์ได้ ก็ต้องอาศัยวิธีการประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ต้องมีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่รู้แนวทางการประพฤติปฏิบัติให้พ้นไปจากทุกข์โดยลำพังพระองค์เองก็มีอยู่สองพระองค์ด้วยกัน คือพระองค์แรกก็ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ที่สองก็ได้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้ามีความต่างกัน และมีความเหมือนกัน ในลักษณะของการตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองก็มีความเหมือนกัน แต่ความต่างกันอยู่ที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วสามารถสอนเวไนยสัตว์ให้ตรัสรู้ตามได้ด้วย ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้ตามลำพังพระองค์เองแล้วไม่สามารถที่จะสอนธรรม ให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติตามจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่ก็สามารถแนะนำข้อประพฤติปฏิบัติให้สัตว์ทั้งหลายได้ถือเอาประโยชน์ในการนำไปประพฤติปฏิบัติ แต่ไม่สามารถที่จะยกเอาสภาวธรรม ขึ้น แสดงโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะโปรดเวไนยสัตว์ได้ เพราะว่าปัญญาของท่าน ไม่สามารถไม่เทียบเท่ากับพระสัพพัญญุตญาณ ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาส ได้ยินได้ฟังธรรมไม่ว่าจะเป็นการได้ยินได้ฟังธรรมในสำนักของพระภิกษุผู้กล่าวธรรมก็ตาม หรือในสำนักของอุบาสกอุบาสิกาผู้กล่าวธรรมก็ตาม เราก็ต้อง มาตรวจดูว่าธรรมะหมวดนั้นๆ ตรงกับอัธยาศัยของเราหรือไม่ หรือเราเหมาะที่จะประพฤติปฏิบัติตามธรรมเทศนานั้นหรือไม่ และในยุคปัจจุบันโยม การประพฤติปฏิบัติมีหลากหลายวิธี ซึ่งในความหลากหลายวิธีนั้น ผิดก็ได้ถูกก็ได้ คำว่าผิดก็ได้ถูกก็ได้คือในความหลากหลายถ้าหากว่าเป็นไปตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ อันนี้เป็นความถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าในความหลากหลายนั้นไม่ตรงตามที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้อันนี้เป็นความไม่ถูกต้อง ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไร ถูกต้องไม่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องอาศัยการศึกษาพระปริยัติ ซึ่งบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจว่าการศึกษาปริยัติเป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้า เพราะมีบางคนบอกว่า เรียนทำไมเยอะแยะมากมายปฏิบัติไปเลยทางตรง นะ คำว่าทางตรงก็อาจจะตรงอยู่แต่ว่าตรงกับอะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าเรา ประพฤติปฏิบัติโดยที่เราไม่ศึกษา ก็แน่นอนแล้วว่าเราจะต้องเป็นบุคคลสองจำพวกพวกใดพวกหนึ่ง นะก็คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ถ้าในยุคนี้สมัยนี้ก็ตัดออกไปทั้งสองอย่าง คือเราไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติให้ตนเองเป็นพระพุทธเจ้า ในขณะที่ศาสนาของพระเจ้าพระองค์นี้ยังทรงอยู่ และเราก็ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในคราวที่ศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่อันตรธานไป ฉะนั้นการที่จะบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วก็ปฏิบัติไปเลยเนี่ย โอกาสที่จะผิดทางเป็นไปได้มาก และเราจะเรียนอย่างไร เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็ไม่ได้เรียนอะไรที่นอกเหนือไปจาก พระดำรัสที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ ในส่วนของพระวินัยในส่วนของพระสูตรหรือในส่วนของพระอภิธรรม แต่ในวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ เรื่อง ที่เราท่านทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับ พระสูตรที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร โยมเคยได้ยินไหมโยม โยมตาสติปัฏฐานสูตร โยมทางนี้เคยได้ยินไหมโยมสติปัฏฐานสูตร โยมเงียบเลยโยมโจสติปัฏฐานสูตรนี่โยมโจบอกได้ยินได้ยินเคยได้ยินอยู่เคยอ่านไหม เคยอ่านอีกนะ แล้วถามว่าเคยปฏิบัติไหม ก็ต้องบอกเคยปฏิบัติอีก เพราะว่าในสติปัฏฐานสูตรโยมมีการแสดงเกี่ยวกับข้อประพฤติปฏิบัติที่เหมาะแก่อัธยาศัย ของเวไนยสัตว์ ทั้งผู้ที่เป็นสมถยานิกทั้งที่เป็นผู้ที่เป็นวิปัสสนาญาณิก คำว่าสมถยานิกคือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติโดยอาศัยการเจริญสมถะการเจริญฌานให้ได้ฌานก่อน ได้อุปจารฌานหรือได้อัปปนาฌาน และก็ใช้ฌานเป็นบาทในการเจริญวิปัสสนาอีกทีหนึ่ง จนกระทั่งสามารถแทงตลอดมรรคผลนิพพานได้ ส่วนผู้ที่เป็นวิปัสสนาญาณิกคือผู้ที่ ไม่ได้เจริญสมถะได้อัปปนาได้อุปจารฌานได้อัปปนาฌาน ก็อาศัยการเจริญวิปัสสนาอย่างเดียว ในกรรมฐานหมวด อิริยาบถที่จะนำเสนอในวันนี้โยม ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้ พุทธบริษัท ได้ทราบตามความเป็นมาเป็นไปตามหลักฐานที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ในส่วนของพระบาลี และก็มี พระเถระผู้ รู้ พุทธประสงค์ ได้ กล่าวคำอธิบาย เกี่ยวกับพระดำรัสของพระองค์ และก็มีพระฎีกาจารย์ที่เห็นว่า ในบางคำพูดที่มีการอธิบายไปแล้วอาจจะมีความเข้าใจยังไม่ชัดเจน ก็นำมากล่าวอีกทีหนึ่ง และในวันนี้ก็จะได้นำ ข้อความที่ปรากฏใน บาลีอรรถกถาฎีกา ของสติปัฏฐานสูตรในหมวดอิริยาบถบัพพะมากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะบางครั้งบางทีอาจจะมีการคิดหรือความเข้าใจที่แตกต่างกัน อ่านี่ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับสติปัฏฐานสูตรนะ นะมีขึ้นจอไหม มหาสติปัฏฐานสูตรโยมทางด้าน ซ้ายมือของโยมนะก็จะมีภาคภาษาบาลี ใครอ่านบาลีได้ก็แปลบาลีได้ก็แปลบาลีไปเลย ถ้าใครแปลบาลีไม่ได้ก็อ่าน ในทางด้านขวา ก็จะเป็นภาคภาษาไทย นี่เป็นพระดำรัสที่พระองค์ตรัสแสดงไว้เป็น หมวดของกรรมฐานลำดับที่สองในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยพระองค์จะตรัสแสดง อัสสาสะปัสสาสะกรรมฐานคือ เกี่ยวกับอานาปานสติเนี่ยจะแสดงเป็นหมวดแรก พอจบอานาปานสติก็จะแสดง อิริยาบถบัพพะเป็นลำดับที่สอง เกี่ยวกับยืนเดินนั่งนอนนะยืนเดินนั่งนอนที่เรายืนเดินนั่งนอน อยู่ทุกๆวัน พระองค์ตรัสให้เรามารู้เกี่ยวกับความเป็นไปของการยืนเดินนั่งนอน ว่ามันสามารถถ่ายถอนความสำคัญผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ และเรายืนเดินนั่งนอนตั้งแต่เล็กจนโตจนอายุถึงขนาดนี้ เราเคยมีความเข้าใจไหมว่านี่คือกรรมฐานที่จะสามารถทำให้เราพ้นไปจากทุกข์ได้เราก็อาจจะไม่ทราบ แต่พระองค์ได้ตรัสแสดงนะข้อความที่ปรากฏบนจอนะให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ฟัง นะ โยมลองอ่าน ภาคภาษาบาลีก่อนนะเนี่ย ข้อความตรงนี้ ลองอ่านพร้อมกัน ปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ ทิโตวาทิโตมหิติปชานาติ นิสินโนวานิสินโนมหิติปชานาติ สยาโนวาสยาโนมหิติปชานาติ แปลเป็นไทยนะ ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืน เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง หรือเมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอน นี่คือพระดำรัสที่พระองค์ตรัสแสดงแก่ พุทธบริษัทที่อยู่ในสมาคมนั้น พระองค์ตรัสแค่นี้โยมคนฟังรู้เรื่อง ตอนนี้โยมฟังแบบเนี้ย โยมรู้เรื่องไหม ก็รู้เรื่องตามที่เรารู้เรื่องนี่แหละว่าเดินก็รู้ว่าเดิน นะ ยืนก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน แต่ในสมัยก่อน เขารู้ว่า เดินก็รู้ว่าเดินยืนก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน แล้วถ่ายถอนความเห็นผิด แล้วถ่ายถอนอย่างไร ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจว่า พระดำรัสที่พระองค์ตรัสแสดงนี้เนี่ยเป็นกรรมฐานได้อย่างไร ซึ่งเมื่อพระองค์ได้ตรัสแสดงแบบนี้ พระอรรถกถาจารย์ก็นำข้อความนี้มากล่าวมาอธิบายเพื่อให้ทราบว่า พระดำรัสนี้เนี่ย มุ่งหมายที่จะให้ ทราบอะไร ซึ่งท่านอธิบายไปว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงจำแนกกายานุปัสสนาด้วยอำนาจแห่งลมอัสสาสะปัสสาสะอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อจะทรงจำแนกด้วยอำนาจแห่งอิริยาบถจึงตรัสว่าปุณจะปรัง ที่แปลว่าอีกอย่างหนึ่งดังนี้เป็นต้นเนี่ย ข้อความนี้โยมนะ ข้อความว่าปุณจะปรังนี้แหละข้อความนี้แหละ ท่านอธิบายคำคำนี้ว่าที่พระองค์ตรัสอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะแสดงให้ทราบว่า ยังมีกรรมฐาน ที่เหมาะกับจริตของผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติอีก ไม่ใช่เพียงแค่อานาปานสติเท่านั้น ทีนี้ในคำว่าอิริยาบถ ในคำนี้นะโยม ในคำว่าอิริยาปถวเสนะในคำว่าอิริยาบถ ท่านก็จะอธิบายในส่วนของการอธิบายนี้เนี่ยเป็นชั้นของฎีกาจารย์ ผู้ที่รู้ความหมายของคำที่จะสื่อให้ทราบว่าในข้อนี้เนี่ยควรที่จะทราบเกี่ยวกับอิริยาบถว่าอย่างไร ท่านก็กล่าวว่า คำว่าอิริยาปถวเสนะข้อความนี้นะ เป็นข้อความที่อธิบายในฎีกาจารย์ท่านฎีกาจารย์อธิบายไว้ ด้วยอำนาจแห่งอิริยาบถ ได้แก่การผลัดเปลี่ยนอิริยาบถได้แก่การผลัดเปลี่ยน คือความเป็นไปได้แก่กิริยา ให้รู้ก่อนว่าการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบก่อน ว่า มันเป็นอะไร เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าวิธีการที่จะมนสิการกรรมฐานหมวดนี้เนี่ยจะมี วิธีมนสิการอย่างไร ในที่นี้บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นประโยคะทางกายเป็นความพยายามเป็นความเคลื่อนไหวทางกาย คำว่าอิริยาบถไม่ใช่เป็นความรู้สึกนึกคิดทางใจ ฉะนั้นกรรมฐานหมวดนี้ ฉะนั้นกรรมฐานหมวดนี้เนี่ยเป็นกรรมฐานที่ มีความเกี่ยวข้องกับ การ กำหนดหรือการมนสิการที่เป็นไปทางกาย เพราะว่ากรรมฐานบางอย่าง มีการใส่ใจ เกี่ยวกับ สภาวธรรมที่มันเป็นนามธรรม แต่ในที่นี้ เป็นการมุ่งหมายให้รู้ถึงการผลัดเปลี่ยนที่เป็นไปทางกาย และท่านอธิบายคำว่าอิริยาบถ คำว่าอิริยาบถ ที่มีความเห็น ที่แตกต่างหลากหลาย เพราะว่าบาง คนบางท่านเข้าใจว่าอิริยาบถ เป็นบัญญัติก็มี บางคนบางท่านเข้าใจว่าอิริยาบถเป็นปรมัตถ์ก็มี คำว่าบัญญัติกับปรมัตถ์เนี่ยบัญญัติคือ สิ่งที่ถูกแต่งตั้งขึ้นเรียกขานกันเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ว่าสิ่งนี้คือสิ่งนี้นะอย่างเช่น แบบนี้เนี่ยแบบที่โยมเห็นเนี่ยเรียกว่าปากกา แบบนี้เรียกว่าไมโครโฟนอย่างนี้ เป็นการบัญญัติเรียกขานกัน แต่ว่าโดยสภาวธรรมมันคือรูปธรรม ที่มีการเสื่อมสลายไปด้วยอำนาจของความเย็นความร้อนเป็นต้นเนี่ยว่าโดยปรมัตถ์มันคือรูปธรรม นะ ไมโครโฟนมันคือรูปธรรม ปากกาเนี่ยมันก็คือรูปธรรม กระเป๋าใส่อุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างๆก็เป็นรูปธรรม แต่มีการสื่อสารเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่า เรา จะสื่อสารกันอย่างไรเพื่อให้เกิดความเข้าใจในกลุ่มชนนั้นๆในหมู่กลุ่มนั้นๆฉะนั้นคำว่าอิริยาบถ เป็นคำที่จะต้องทำความเข้าใจ เพราะถ้าหากว่าไม่เข้าใจแล้วก็จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ในที่นี้ท่านก็เลยอธิบายคำว่าอิริยาบถข้อความที่ไฮไลท์บนจอภาพ คำว่าอิริยาบถ คือคลอง คลอง ทางเป็นไปแห่งกิริยาทั้งหลาย เหตุนั้นจึงชื่อว่าอิริยาบถ ความเป็นไปแห่งกิริยาทั้งหลายท่านไม่ได้บอกว่ามันคือรูปหรือมันคือนาม แต่ท่านกล่าวว่า ทางเป็นไปแห่ง กิริยาทั้งหลาย คำว่าทางเป็นไปแห่งกิริยาทั้งหลายนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการตีความ เนี่ย เนี่ยความเป็นไปเนี่ยทางเป็นไป แห่ง กิริยาทั้งหลาย เป็นการตีความว่า ท่านไม่ได้กล่าวว่ารูป เมื่อไม่ได้กล่าวว่ารูปเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากรูป ก็เลยมี การกล่าวว่าเป็นบัญญัติที่เรียกขานกัน แต่ว่าจะเป็นบัญญัติประเภทไหนหรือจะเป็นรูปหรือไม่อย่างไรนั้นเดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไป นั้นความหมายก็คือการกำหนดซึ่งสรีระที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งกิริยามีการเดินเป็นต้น ท่านก็อธิบาย เพิ่มเติมนะว่า คำว่าอิริยาบถในที่นี้ที่ท่านบอกว่าคลองคือทางเป็นไปแห่งกิริยาทั้งหลาย เหตุนั้นจึงชื่อว่าอิริยาบถความหมายก็คือ ความหมาย คือการกำหนดสรีระที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งกิริยามีการเดินเป็นต้น การกำหนดสรีระ ที่เป็นไป ด้วยอำนาจแห่งกิริยาอาการมี การเดินเป็นต้น ฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่ใจกรรมฐานหมวดนี้เนี่ย มันจะมีหลักอยู่ที่ว่า ใจ คือ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยจะต้องรู้ว่าตนเองเนี่ยมีอะไรเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน กรรมฐานเป็นการฝึกฝึกใจ ให้อยู่กับ อารมณ์ ฉะนั้นมันจะมีอารมณ์กับมี ตัวที่ไปรู้อารมณ์ ตัวที่รู้อารมณ์เป็นตัวที่ถูกฝึก เป็นตัวกรรมฐานซึ่งในที่นี้ก็ได้แก่สติ สัมปชัญญะ และก็ความเพียร ที่เป็นองค์ของสติปัฏฐาน ส่วน กิริยาอาการคือความเป็นไป ของกายเนี่ยเป็นตัว อารมณ์ของกรรมฐาน โยมพอเข้าใจนะ โยมทางนู้นเข้าใจไหม โยมโยมโจ มันมีตัวอารมณ์กับตัวรู้อารมณ์ ตัวที่จะฝึกคือตัวไหนโยมตัวที่จะฝึก ตัวรู้อารมณ์ ฉะนั้น เวลาที่เราจะฝึกกรรมฐานบทนี้เนี่ยเราจะต้องฝึกตัวรู้อารมณ์ตัวสติสัมปชัญญะ วิธีการฝึกก็คือ อาศัย อารมณ์ อาศัยอารมณ์ในการฝึกเพราะเราจะฝึกตัวรู้อารมณ์ ตัวรู้อารมณ์จะมีการพัฒนาให้เกิดความรู้ความเข้าใจได้นั้นต้องอาศัยอารมณ์ อารมณ์ที่ จะนำมาฝึกในที่นี้คืออิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแหละเป็นตัวอารมณ์ที่จะทำให้ใจได้เกิดการพัฒนา พัฒนาในการรู้อารมณ์นั้นๆรู้ถึงขั้นไหน รู้ถึงขั้นที่ว่ามีปัญญาแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม มันจะมีการพัฒนาไปตามลำดับแบบนั้น แต่ในส่วนเบื้องต้นเราจะมีความเข้าใจว่าเป็นรูปหรือเป็นนามนั้น ก็ยังไม่สามารถสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติใหม่ แต่การที่ไม่ทอดทิ้ง ในการใส่ใจในการมนสิการอารมณ์นั้นนั่นแหละ จะเป็นปัจจัย ในการที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้น รู้สภาวะธรรมความเป็นจริงได้ ท่านก็เลยอธิบายเพิ่มเติมไปอีกว่า ในที่นี้เนี่ยถ้าเราจะใส่ใจเกี่ยวกับอิริยาบถก็ต้องรู้ว่ามันเกิดขึ้นทางกายนะยืนเดินนั่งนอน ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยจะมีการทำอะไรที่พิเศษไหมโยม ต้องทำอะไรพิเศษไหม เวลาโยมเดินไปตลาดต้องมีการกะจังหวะไหม รถ จอดอยู่รถกับข้าวจอดอยู่ เดินหนอ เดินหนอ โอ้โหรถกับข้าวออกไปก่อนแล้ว เราจะเดินช้าเดินเร็ว มันจะรู้เวลาของมัน ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเออถ้าเราไปช้าเนี่ย รถกับข้าวมันจะออกไปก่อน เราก็ซื้อกับข้าวไม่ทัน เออ เราจังหวะ เราอยู่ตรงนี้กับรถกับข้าวอยู่อีกที่หนึ่ง เราจะรู้ว่าการกำหนดอาการก้าวของเราเนี่ยจะก้าวสั้นก้าวยาวก้าวเร็วแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ช่วงจังหวะนั้นๆกำลังจะบอกว่าการใส่ใจกรรมฐานไม่มีการทำอะไรที่พิเศษ คำว่าไม่มีการทำอะไรที่พิเศษในที่นี้ไม่มีการทำให้อิริยาบถผิดไปจากปกติที่ควรจะเป็น คือไม่ใช่มาตั้งท่าว่าวันนี้จะนั่งสักหนึ่งชั่วโมง นั่งหนึ่งชั่วโมงแล้วอ้าวเปลี่ยนไปเดินหนึ่งชั่วโมง เดินหนึ่งชั่วโมงแล้วเอาไปนอนหนึ่งชั่วโมง แต่เวลานอนเนี่ยระวังนะกำหนดไว้หนึ่งชั่วโมงอาจจะเลยไปสองสามชั่วโมงใช่ไหมเออ แล้วก็ไปยืนหนึ่งชั่วโมงไม่มีการกำหนดแบบนี้ ถ้าไม่ได้แสดงไว้ว่าการเจริญกรรมฐานเนี่ยอยู่ที่อารมณ์เป็นสำคัญ ไม่ได้บอกนะ คืออยู่ที่การฝึกฝึกใจฝึกตัวสติสัมปชัญญะแต่มีอารมณ์เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยเกิดการพัฒนา ฉะนั้นการจะยืนเดินนั่งนอนยกตัวอย่างเกี่ยวกับการเดินเนี่ย เราจะเดินอย่างไร ในขณะที่เรา เจริญกรรมฐานหมวดนี้ เพราะบางคนบางท่านเวลาที่ได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญกรรมฐานหมวดนี้ก็จะ เกิดความเข้าใจว่าการที่เราไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราจะต้อง จริงจัง กับข้อประพฤติปฏิบัติในคราวนั้นๆก็คือมีการใส่ใจ มีการทำอะไรขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องสังเกตเพื่อให้สติของเราไปกำหนดจดจ่อเหมือนอย่างเรากำหนดลมหายใจ ถ้าใครฝึกกำหนดลมหายใจ สติของเราไปอยู่ที่ไหนโยม ลมหายใจและลมหายใจอยู่ที่ไหน อยู่บริเวณที่มันกระทบ นะ ลมหายใจเนี่ยอยู่ที่สะดือไหม เอาอยู่ที่ปอด โอ้อยู่ที่ลิ้นปีโยมบอกลมหายใจอยู่ที่ลิ้นปี อ่าอยู่ที่ปลายจมูก ตกลงอยู่ตรงไหนโยมลมหายใจเนี่ยโยมลมโชยลมหายใจอยู่ที่ไหน อยู่ที่ปลายจมูก ทำไมลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก เออมันเข้าออกที่จมูกนะ ถ้าลมออกไปข้างนอกเรียกว่าลมหายใจไหม มันออกไปแล้ว ไม่เรียกลมหายใจนะอารมณ์ตอนนั้นมันหายใจเข้าอ่ะไปถึงท้อง มันเรียกว่าลมหายใจไหม เออก็เรียกว่าลมหายใจ แต่ลมหายใจในวิธีการที่ท่านให้มนสิการคือบริเวณในจุดที่มันกระทบ แต่ไม่ได้ให้ใส่ใจ ตัวที่ถูกลมกระทบเพียงแต่อาศัยว่าลมกระทบที่ไหนเพื่อให้รู้ว่าลมหายใจเนี่ย เราจะกำหนดบริเวณไหนแค่นั้น นะ บางคนบอกต้องเริ่มต้นที่สะดือเลยที่ท้องเลยท้องพองท้องยุบเอ่อแล้วก็ไล่ขึ้นมา มาถึงปลายจมูก งั้น อารมณ์เนี่ยเป็นส่วนที่เกิดขึ้นตามปกติของมัน ถ้าเราไม่ได้มนสิการอย่างตอนนี้เราไม่ได้มาใส่ใจกรรมฐานหมวดกำหนดลมหายใจ เรารู้ไหมว่าเราหายใจเข้าหายใจออก ในขณะที่เรานั่งฟังแบบนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่า มันมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้นะ โยมรู้ไหม อาตมาบางทีไม่รู้เลยโยม เราไม่ได้ใส่ใจ แต่มันก็หายใจไปปกติของมัน กำลังจะบอกว่า ลมหายใจของเราในแต่ละวันแต่ละวันแม้เราจะไม่รู้ว่าเราหายใจเข้าหรือเราหายใจออก แต่มันมีลมหายใจไหม มี ในขณะที่เรายืนเดินนั่งนอน บางทีเราใส่ใจไปอย่างอื่นคิดไปอย่างอื่นแต่ในขณะนั้นเรายืนเดินนั่งนอน เรามีอาการยืนเรามีอาการเดินมีอาการนั่งมีอาการนอนแต่อาการเหล่านั้น เรากลับไม่รู้ มีไหม มี ฉะนั้นความเป็นไปของร่างกายลมหายใจก็ดีอาการยืนเดินนั่งนอนเป็นต้นก็ดี มันมีอยู่ตามสภาพของมัน แต่ใจของเราเนี่ยไม่ได้ไปรู้ ฉะนั้น ลมหายใจเข้าออก หรืออาการยืนเดินนั่งนอนเป็นต้นที่เป็นอารมณ์ของกรรมฐานไม่ต้องไปทำให้มันผิดปกติ เพราะบางคนพอเริ่มจะนั่งสมาธิอ้าวเตรียมตัวนั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีกำหนดลมหายใจตั้งกายตรงขึ้นมา แล้วก็พยายามหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆโยมเคยทำแบบนี้ไหม ทำไมทำแบบนั้นล่ะ โยมกำลังจะบอกพระบอก นั่นนั่นนั่นพระบอกให้ทำแบบนั้น ถูกผิดยกให้พระหมดเราดีตลอด <laughs> หรือยังไงเออ อ้าวพระบอกอ้าวหายใจเข้า หายใจออกเออจะพุทธจะโธหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าไปสำนักไหน ทีนี้ตอนหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆบางทีก็สามครั้ง เป็นอุบายโยมเป็นอุบาย อุบายอย่างไรบางทีเรานึกไปเรื่องอื่นไง แต่เมื่อ ปฏิบัติจริงๆไม่มีการบังคับอะไร ไม่ใช่คนหายใจสั้นจะทำให้หายใจยาวนะคนหายใจยาวมาทำให้หายใจสั้นนะไม่ใช่เราหายใจ แค่นี้พอหายใจปกติแต่พอไปรู้แล้วเนี่ยรู้ลมหายใจของตัวเองผู้นั้นจะรู้ว่าเอ๊ะลมหายใจเรายาวหรือลมหายใจสั้น หายใจยาวหายใจสั้นปกติไม่ใช่แบบไปหายใจ โอ้แบบนี้ตายเลยโยมเลิกปฏิบัติกรรมฐานนะ อ่ายกตัวอย่างจะเดินไปซื้อกับข้าวอีกเหมือนกันหายใจแบบนี้โยมเหนื่อยก่อน โอ้ตายโยมนะกว่าจะไปถึงรถขายกับข้าวเหนื่อยตายเลย หายใจปกติแต่ในความเป็นปกตินั่นแหละ ให้มีสติไประลึกรู้ ยืนเดินนั่งนอนปกติแต่มีสติไประลึกรู้ ไม่ไม่ต้องยกอะไรเป็นพิเศษนะไม่ต้องยกอะไรเป็นพิเศษ ลองนึกภาพ ถ้าเกิดว่าเรากำลังนั่งฟังธรรมแบบนี้ในสมัยพุทธกาลนะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นบางทีเป็นแสนโยม สิบเอ็ดนหุตน่ะ สิบสองนหุตหนึ่งแสนสองหมื่นคนจินตนาการตามโยมเกิดฟังไปปั๊บ พลึบ พลึบเหมือนกันหมดแสนสองโอ้โหคงจะเออ สมาคมนี้เขาทำอะไรกัน มาปฏิบัติ ทำเหมือนกันหมด แล้ว แต่ละคนแต่ละท่านน่ะ มีจริตเหมือนกันหรือเปล่าและทำไมต้องทำเหมือนกันหมดแบบนั้น ฉะนั้นในครั้งในขณะที่ฟังธรรมโยม ถ้าหากว่าผู้นั้นเข้าใจว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน อะไรเป็นตัวปฏิบัติที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ถ้าสามารถรู้แบบนี้แล้วแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราจะฝึกคือสติสัมปชัญญะไม่ใช่ตัวอารมณ์ มันจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายในการประพฤติปฏิบัติ